อย่างเท่นะครับคันนี้ทรงดีนะครับแต่งสวยแต่งหล่อรอบคันนะครับใครได้ไปคือขับเท่ๆได้เลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับเป็น Revo สองจุดสี่ นะครับคันนี้เป็นตัว Entry นะครับรถปีใหม่นะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียนปี หกสิบสี่ นะครับที่สำคัญคือเป็นรถมือเดียวนะครับมือเดียวออกศูนย์เลย แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือคันนี้ไมล์น้อยนะครับไมล์วิ่งไปแค่ สามหมื่น โลนิดๆเอง เห็นของแต่งนะครับแค่ของแต่งก็คุ้มแล้วนะครับ รถใช้งานมาน้อยนะครับ สภาพยังเอี่ยมเลยนะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับคันจริงจอดอยู่ Lamphun นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถมาดูมาลองขับได้นะครับ จอ Android นะครับ ชุดเครื่องเสียงนะครับ มีให้พร้อมเลยนะครับ โอ้โห ชุดเกจวัดก็ใช้งานได้ปกติครบทุกระบบเลยนะครับ คันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะครับ รายได้เท่าไหร่อาชีพอะไรนะครับ อยากออกรถง่าย ๆ ปรึกษาเราได้ฟรีๆนะครับ รถของเรารับประกันคุณภาพทุกคัน แล้วก็ดำเนินการถึงที่นะครับ ฟรีทั่วไทยด้วยนะครับ มีบริการดูแลหลังการขายด้วยนะครับ ราคานี้รีบเลยนะครับ ท่านไหนสนใจก็สามารถ inbox เข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับผม